สวัสดีพี่น้อง FC สุผู้สุคน เซียนลาวสามัคคีทั้งหลาย เป็นจังไดน้อเมื่อคืนนี่ ลาวสามัคคีกะมีพลาดอยู่อันหนึ่งบ่ พลาดอยู่ลาวสามัคคี VIP ลาว VIP กะซ้ำพลาดนั่นนะพี่น้อง เพราะว่ามันมาเข้าตัวสำรองเนาะ เข้าเก้าตัวสำรอง แต่ว่าลาวสามัคคีกะเข้าอยู่สอง แต่ว่าได้สองชุดพุ้นเด้อ วิ่งสอง ลาวสามัคคี ได้ 52 ได้ 02 พุ้นเด้อ ได้บนได้ล่างพุ้นเด้อ คันลาว VIP ก็มาเก้าตัวเดียวก็ได้ทั้งบนทั้งล่างอีกคือเก่าพี่น้อง คันตามว่า คันตามละ คันตามตัวรอง ลาวสตาร์ ลาวสตาร์ก็ได้ 45 5 ก็ได้ 45 54 ได้สอง ถือว่าได้สามลาวเนาะพี่น้องเนาะ สามลาวก็แม่นเข้าตัวรองก็ได้หกรอบพี่น้อง ถ้าเข้าสองลาวก็ได้สี่รอบ เสมอตัวมีกำไรอยู่ดอกนะพี่น้องเนาะ มีกำไรอยู่หน่อยหนึ่งเยอะ พี่น้องผู้เข้ามาติดตามก็ได้ ได้ค่าปลาทู ค่าหมู ค่าไก่อยู่เนาะ บ่เห็นผู้ใดคอมเมนต์มาเลย มิดซีรีอยู่ เฮ็ดเป็นจังได มันมีผู้เบิ่งบ่ บอกปู่มาให้กำลังใจแหน่ว่ามีผู้เบิ่งอยู่ลาวสามัคคี คันสิปิดไปก็คือจังเขาดีๆ แม่เลขแม่ ก็เลยบ่กล้าปิด ก็เห็นมีผู้เบิ่งแหน่นี่น้อยๆ อยู่ หังบ่หลาย คำว่าเบิ่งหลายๆ แหน่ มีหลายรายการให้มันง่วงนอนติ อดนอนบ่ได้เนาะ มันรอบดึกเนาะ คันมันดึกเลย ทนหลับทนนอนบ่ได้ก็เซาเบิ่งซะเป็นหยังล่ะ เฮาหยุดซะเป็นหยัง เอาอันใหม่ซะเป็นหยังล่ะ คันยังมีผู้นั้นกูก็คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อว่ายังมีผู้เบิ่งอยู่ คนพี่มีผู้เบิ่งหน่อยๆ หนึ่งไหม 20 30 คนหนึ่ง มันบ่ได้ค่าสมุดปากกาดอกพี่น้อง มันเบิ่งหน่อยโพด ได้ค่าสมุดปากกาก็บ่ถึง แต่ว่าก็เขาดีๆ เห็นใจเอฟซีคือกันนั่นล่ะ คันสิหยุดก็ได้ คันสิหยุด คันสิบ่ปล่อยก็ได้เนาะ ก็สิง่วงหา ก็สิเปิดหากันอยู่ ก็สิบ่เห็น เขาดีอยู่นี่ธรรมดา ลาวใหม่นี่เขาดี ลาวยามมื้อเช้า ลาวประตูไชก็เขาดีคือกัน ไปดีอยู่ ทั้งน้อยทั้งลาวนั่นล่ะ ไปสู่รอบมัน ที่ของปู่ขุนเอาลงไปจัดไปนี่ ได้สู่รอบมันล่ะ ไปลงไปมากก็ได้ ลาว ลาวใหญ่เมื่อคืนนี่ก็พัฒนาก็แตกตรงๆ 90 พี่น้อง เลขเคียงก็ 03 เข้าหมดสุโต ทั้งเคียงทั้งจอ จอตรงๆ 90 แต่ว่าวิ่งหลุด ถ้าจอตรงๆ เลย ผู้ใดเข้าหลุดก็สิบ่ได้เนาะ เอาพี่น้องบ่เว้าหลายใหญ่ห่าง จับไป จัดให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ฮู้ได้เห็นกัน เดี๋ยวไปจับไปจ่ายเนาะ หาค่าปลาทูค่าหมูค่าไก่กันไปเนาะพี่น้องเนาะ เอาบ่เว้าหลาย จัดเลย ลาวสามัคคี รอบที่หนึ่ง ลาวสามัคคี จับคู่ 45 45 42 42 83 มีอีกสองสามรายการอยู่พี่น้อง ว่าทันได้จัดอยู่นี่ 83 05 05 วิ่ง วิ่ง 45 วิ่ง 45 กลมเด่นเน้น 45 รอง 05 ลาว VIP ลาว VIP จับคู่ ผิดไปตัวนะ เดี๋ยวเป็นยังวะ เอามาเนี่ย จับคู่ 51 51 51 51 16 16 16 17 17 85 เอ้ย 58 58 วิ่ง วิ่ง 51 วิ่ง ตรงกัน 51 วิ่ง ผมเน้น 51 รอง 58 ลาวสามัคคี ลาวสามัคคี มัคคี สามัคคี VIP จับคู่ 04 04 01 01 3 34 34 94 94 วิ่ง วิ่ง 04 04 วิ่ง กลมเน้น กลมเด่น 04 รอง 34 ลาวสตาร์ ลาวสตาร์ สตาร์ สตาร์ VIP จับคู่ 67 78 78 61 61 72 วิ่ง วิ่ง 67 67 วิ่ง กลมเด่น 67 เน้น 67 รอง 61 0 บ่ได้ลงโดนแล้ว หลายรอบแล้ว 63 063 091 91 77 77 58 8 ปู่ขุน โอ้ เป็นบ่ใหม่ๆ เลยพี่น้อง ปู่ขุนนะ บ่แม่นปู่บุญ <laughs> ปู่ขุน เอาพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้วก็แคปหน้าจอเด้อ บาดนี้เด้อ ผู้เข้ามาใหม่ก็กดกระดิ่งติดตามไว้ เพื่อสิบ่ได้ผิดพลาดของรายการดีๆ รวยซุมื้อล่ะพี่น้อง รวยรายวัน ผู้ใดเข้ามาล่ะ ต้องรวยกันทุกคน มีค่าไก่ ค่าเนื้อไก่เนื้อหมู ค่าปลาทูตลาดกันทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้วันที่ 25 แล้วเด้อพี่น้องเด้อ มื้อแลงรวยอีก ทนนอนจักหน่อย อดหลับอดนอนแหน่จักหน่อย คือสุดท้าย เทิงสุดท้ายก็อยู่เลาะ 5 ทุ่มพุ้นแหม ลาวสามัคคีแม่นหมด จังได๋จังว่าจัดรอบดึกๆ จังสิบ่ยามเห็น เอา จังได๋ก็เอาเนาะ พี่น้องมักก็จัดให้เลยเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องมักก็จัดให้ ลาวสามัคคีเด้อพี่น้องเด้อ วันที่ 25 กรกฎาคม รวยรายวันพี่น้อง จับคู่ 45 42 83 05 วิ่ง 45 กลมเด่น 45 รอง 05 ลาว VIP จับคู่ 51 16 17 58 วิ่ง 51 กลมเด่น 51 รอง 58 ลาวสามัคคี VIP จับคู่ 04 01 34 94 วิ่ง 04 กลมเด่น กลมเน้น 04 รอง 34 ลาวสตาร์ VIP 67 78 61 72 วิ่ง เขียนบ่ใส่ไม้เอกเลยเป็นวิ่ง วิ่ง 67 กลมเน้น 67 รอง 61 เอาแคปหน้าจอ แคปหน้าจอพี่น้อง ไผเข้ามาแล้ว เพื่อสิบ่ได้ผิดพลาดมื้อแลง 2 ทุ่มครึ่งเริ่มงานเด้อพี่น้องเด้อ สายเริ่ม 2 ทุ่มครึ่งเริ่มสาย ให้พี่น้อง FC สุผู้สุคน สุขๆ หมานๆ เด้อมื้อแลงเด้อ ร่ำๆ รวยๆ กัน ได้ค่าปลาทู ค่าหมู ค่าไก่กัน ยามมื้อเช้า ทุกผู้ทุกคน มีเงินมีทองใช้ล้นกระเป๋า ล้นกระเป๋า เต็มกระเป๋าเด้อพี่น้องเด้อ ให้ร่ำๆ รวยๆ กันสุผู้สุคน อย่าเจ็บอย่าจน พ้อกันใหม่คลิปต่อไปพี่น้อง สวัสดี